จากซื้อมาแพง ผ่านพ่อค้าคนกลางซื้อจากโรงงานการขนส่งช้า ราคาปุ๋ยไม่แน่นอนนะครับข้อที่สอง สาเหตุมาจากราคาแพง ไม่สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิก คุณภาพต้องด้อยกว่าท้องตลาด สั่งมาในจำนวนที่มาก ไม่สำรวจราคาตลาดนะครับสำหรับข้อที่สาม ในวงเล็บปฏิสัมพันธ์ คือภาษาอังกฤษคือ ซี อาร์ เอ็ม แต่ผมแปลเขาบอกว่าแต่ว่าอ่านไหมแต่คือตัวย่ออะไรอยู่ สาเหตุคือขาดการให้ความรู้กับสมาชิก ขาดการทำกิจกรรมร่วมกัน กับสมาชิก
สัญลักษณ์คือสิงโตนะครับ กลุ่มรวมใจพักสหกรณ์
หันหลังได้ไหมคะหนูตื่น
โอ้หลังๆไม่ได้ กล้องน้อยอุตส่าห์แต่งหน้ามาแล้ว อ่า อามองกล้องนะครับ
สวัสดีค่ะ ของเราเป็นกลุ่มที่สี่นะคะดิฉันนางสาวแสงจันทร์ชินอ่อน ตัวแทนของกลุ่มที่สี่นะคะสมาชิกในกลุ่มที่สี่ก็มีอยู่สิบเอ็ดคนนะคะ ชื่อกลุ่มนะคะกลุ่มกลุ่ม เกลียว กลุ่ม เกลียวเชือกค่ะ เป็น เกลียวเชือกนะคะนะคะตัวแทนก็คือมดค่ะมดก็เปรียบเสมือน การสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มดนี่เป็นมดแค่ตัวเล็กๆคนแต่เขายัง สำหรับกลุ่มของเรานะคะปัญหาอุปสรรคบุคลากรก็คือมาทำงานสาย ฉันเคยมาอย่างนี้ฉันก็จะมาหรือว่า หรือว่าอาจะเป็นนิสัยแล้วก็คือแบบว่าเห็นพรรคพวกเข้ามาสายบ้างไม่เป็นไรฉันจะมาแล้วทำไมอ่ะประมาณนี้ค่ะ ทำ ทำการไม่เต็มที่ก็จะมีขี้เกียจบ้างเลี่ยงงานก็คือฉันไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลยประมาณนี้ค่ะฉันทำแทบตายแต่ฉันไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลยค่ะธุรกิจขาดทุนทุกธุรกิจแล้วก็ค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็สูงสุดท้ายนะคะก็คือ ลงทุนในทรัพย์สินมากเกินไปในสิ่งที่ไม่จำเป็น
ขอบคุณคุณแสงจันทร์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าที่ท่านอาจารย์ผมลืมเรียนถามชื่อท่านว่าท่านถ่ายวิดีโอเลย
สาวสุกัญญาเสนาราชนะคะ เป็นตัวแทนของ ของกลุ่มสามนะคะ สัตว์ประจำกลุ่มนะคะ คือสิงโตที่เลือกสิงโตนี่ก็เพราะว่าสิงโตเป็นสัตว์ที่มีความแข็งแกร่งในตัวนะคะ โอ้ เสือค่ะ ชื่อกลุ่มชื่อกลุ่มปองดองนะคะ
ทำไมเลือกเสือครับทำไมเลือกเสือ
เพราะว่าเสือมันมีความเข้มแข็งในตัวนะคะ แล้วก็สามารถเหมือนว่าอยู่รอดตัวไม่อะไรนะเขา สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือว่าการไม่ยอมรับความความการไม่ยอมรับความคิดเห็นระหว่างกันนะคะ ก็ประมาณว่าแต่ละฝ่ายอีกคิดแบบนึงอีกฝ่ายนึงคิดไม่ตรงกันนะคะ ความร่วมมือระหว่างแผนก แล้วก็การสื่อสารระหว่างแผนก ทัศนคติ การปรับเปลี่ยนนโยบายด้านการตลาดนะคะ ก็คือว่าอยากให้ทางสหกรณ์มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของราคาบางตัวอย่าง ราคาปุ๋ยเราแพง นโยบายการจ่ายเงินปันผลนะคะ คือว่าถ้าสมาชิกเขามาซื้อปุ๋ยกับเรา เราอาจจะเหมือนว่าปันผลให้กับสมาชิกเป็นการสร้างแรงกระตุ้น ให้เขาอยากซื้อสินค้าเรามากขึ้นนะคะ
เสียชีวิต
ในเรื่องของอ่ามูลหนี้ที่ตกทอดคงเหลือ สมาชิกบางคนอาจจะไม่ไม่สนใจในเรื่องของอ่า หนี้นะคะ อยากให้สร้างเหมือนว่าเป็นตลาดเป็นตัวแทนอ่าให้อีกคนนึงนำสำเร็จโดยได้กำไรนะคะ ค่ะ ตัวแทนของกลุ่มสามก็มีแค่นี้ละค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณกัญญาสุดยอดเลย เสือใช่ไหมครับ
ทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมประชุมหรือว่าร่วมอบรมในวันนี้นะครับ สำหรับกับผมนะครับนายสายใจเรืองมณีนะครับตำแหน่งผู้ตรวจสอบกิจการของสหกรณ์การเกษตรเชียงยืนจำกัดนะครับ จังมาคือเยอะแยะเลย ครับครับอ่าครับผมผู้บริหารขาดความรู้ขาดความสามารถคือผู้บริหารของเฮานี่นะครับคือไป อ่าคณะกรรมการเสียชีวิต นะครับอันนี้คือลูกหนี้ที่เสียชีวิต เสียชีวิตไปแล้วพิจารณาตัวนี้นะครับคือการประชาสัมพันธ์หรือว่าการเชื่อมสัมพันธ์กับทางสมาชิกเข้าให้ดีนะครับอุปกรณ์ในการ ในการขายนะครับคือกิเลไล่กลุ่มหนึ่งเขาเจ้าก็มีเงินอยู่กลุ่มละสองแสนสามแสนกลุ่มละแสนนะครับคันเข้าเขาถึงตัวนี้นะครับเขาไปหากลุ่มเขามาเขามาซื้อเฮ้าเฮ้าแล้วเฮ้าสะดวกเพิ่นมีเงินอยู่ในมือเพิ่นเพิ่นสิมาซื้อของเฮ้าเฮ้าบริการเพิ่นไปหอดเฮือนนะครับสมาชิกเพิ่นก็มาขนขนเอาอยู่ทางนี่คือบริการนะครับบริการสหกรณ์เฮาได้นะครับอันนี้นะครับสำหรับกลุ่มของ ที่หานะครับกับคงสิมีเรื่องเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเพื่อเพื่อสภาพจิตใจชัดเจนนะครับ
คีคือพลัง ตัวแทนของกลุ่มนะคะ เต่า ที่มาของ สัตว์ประจำตัวแทนของกลุ่มก็คือความหมายของอายุยืนด้วย และก็ความค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับสหกรณ์ของเรานะคะ
ก็ในส่วนของการวิเคราะห์แผนภูมิก้างปลานะคะ เราอยากเราจะจะมองถึงภาพรวมว่าเฮ้ยทำไมองค์กรเราถึงมีแต่ปัญหา การวิเคราะห์แผนภูมิก้างปลาจริงๆคือการคัดเอาเฉพาะปัญหาจริงๆ แต่นี่เป็นการระดมความคิดว่าสิ่งที่คุณเจอคืออะไรณปัจจุบัน สามารถแก้ไขได้ไหม เป็นปัญหารากหญ้าหรือเปล่า อันนี้เป็นแค่ความสามัคคีหมายถึง การไม่ให้ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงาน ช่วยแต่ช่วยไม่เต็มที่ เราสามารถช่วยได้มากกว่านี้ แต่เราอาจจะละเลยเมินเฉย เช่น เราเห็นไฟเปิด ถามว่าเราปิดได้ไหม ปิดได้ประหยัดค่าไฟ นั่นคือเป็นความสามัคคีหรือความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันล้ำความเปรียบเทียบ ฉะนั้นนี่คือปัญหาในการทวงหนี้ของของฝ่ายสินเชื่อเหมือนกัน ขาดการติดตามที่ต่อเนื่อง ไม่มีการติดตามหนี้ที่ต่อเนื่อง การกำหนดกรอบและชำระหนี้ เอ่อเรามีสองลักษณะสั้นกับปานกลางเนี่ย ถามว่าถ้าเรามีสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนเป็นธนาคารเราสามารถทำได้ไหม นี่เราควรไปพิจารณาว่าเราจะให้อะไรเป็นการตอบแทนเขาเพื่อเราจะได้เงินหมุนเวียนในองค์กรมากขึ้น ในส่วนของสินค้าและบริการ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเป็นปุ๋ย ปุ๋ยมีราคาราคาขายที่ที่สูงกว่าท้องตลาด ซึ่งทุกกลุ่มก็จะมองเห็นเหมือนกัน ไทยช็อปก็เปรียบเทียบลักษณะเหมือนเซเว่น ลักษณะคล้ายเซเว่นต่างกันแค่แบรนด์ ลักษณะเหมือนเซเว่นทุกอย่าง ต่างกันแค่แบรนด์ลักษณะโลโก้ แต่สิ่งที่เราเสียไปคือสินค้าเราน้อย น้อยเนื่องจากอะไรคือขาดความเชื่อมั่นในพันธุ์ข้าว เพราะมันเคยเกิดปัญหามีข้าวปนข้าวปลอม ฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นปัญหารากเหง้ารากหญ้า แต่เราไม่เคยรับการแก้ไข สมาชิกก็ยังมีความเชื่อเดิมๆอยู่ว่า ข้าวสหกรณ์ยังไม่เป็นที่ยอมรับ ยังไม่ได้มาตรฐานรวมกัน เป็นหมื่นตัน ซื้อหน้าโรงงานเลย แปลว่าเรามีกำลังมีอัตราการต่อรองที่สูง เราจะได้ราคาที่มันถูกกว่า แต่มาจิ้นการสั่งซื้อเราสูงกว่า ฉะนั้นความต้องการของตลาด แต่ถ้าเราสำรวจมาแล้วเราได้ สมาชิกเขาจะรู้สึกว่าเขาได้อุปสรรคในการทำงาน แต่ต้องปรับปรุงและร่วมมือกันเป็นทีม เราก็สามารถทำตรงนี้ให้มันน่าอยู่ได้ ในส่วนของกลุ่มที่หนึ่งก็มีเท่านี้ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับครบถ้วนไม่น่าเชื่อเลยสหกรณ์ประเทศไทยจะมีคนแบบนี้ด้วย สุดยอดเก่งจริงๆนะครับ พอจะไหวไหมครับ